สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เข้ามาตามเห็ดเข้าไคเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นว่าสิหมานบ่หมาน ลุยเลยค่ะพี่น้อง พิกัดมื้อนี้นุ้ยอยู่ป่ารพช เด้อพี่น้อง ป่าบ้านผือนี่ล่ะ เป็นป่าน้อยๆ ป่าเล็กๆ นะคะ คนก็หลายๆ เข้ามาเบิ่งหนึ่ง รถหลายแฮง มื้อนี้บ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่จัดเปิดกินข้าวเด้อค่ะ ค่ะ อุ้ย แตก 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 คลิปนี้สิเป็นการหาเห็ดแบบเงียบๆ เด้อพี่น้อง สิบ่ค่อยปากเด้อค่ะ เบิ่งนุ้ยเก็บแบบเงียบๆ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเว้าอิหยัง บาน อ้าว เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เดี๋ยวพอเห็ดปวกไก่น้อยมันเน่ามันยุบลงนะคะ เห็ดปวกสายน้ำก็สิออกแล้ว เชื่อนุ้ยนี่ค่ะ ออกแท้ๆ ออกน้อยออกหลายอีกเรื่องหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง จุ่มๆ ไผเหยียบหัวนี่ เอ้า หัวหลุด เฮ้อ ดอกใหญ่ ให้จังบ่เห็น ผลงานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ถือว่าพอได้ป่นอยู่เด้อ นี่ให้มึงว่ามันมีแต่ไข่มัน มีแต่ไข่มันเอาโลด นี่ค่ะ มาทุกมื้อก็ยังมีดอกบาน ให้หลายอยู่เด้อพี่น้อง ไปค่ะ ไปเฮือนกัน ออกจากป่าแล้วก็มาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเด้อค่ะ มาอบรมอยู่โรงพยาบาลรัตนบุรี สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวนุ้ยก็สิจบลงอยู่หอประชุมนี่ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าในกลุ่มข้าวที่มันมีหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นมัน ข้าวกล้อง ข้าวเหนียว เส้นมะหมี่ เส้น